สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C ทู Kun ครับ คลิปนี้พี่กิตก็จะมาชวนทุกคนไปงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบสาม นะ เออ รอบนี้เขาจัดที่เมืองทองธานี ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมถึง สาม เมษายนนะ สาวกรถเหล็กมาจอเร็ตรอบนี้พลาดไม่ได้ เขาขนของดีๆไปเปิดตัวเพียบเลยนะ เออ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันครับทุกคนครับ เออ มาดูคันแรก โอ้โห ปอร์เช่นะ ปอร์เช่เก้าสามสี่นะ สีใหม่นะ โอ้โห เนี่ย สีขาวเนี่ย เบอร์ห้าสิบแปด โอ้โห โคตรเท่นะ ลายเหมือนคนกำลังนั่งขับรถเนี่ย โอ้โห คันนี้ต้องจัด โอ้โห เท่าไหร่อ่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะ น่าจะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ครับ คันนี้ทุกคนครับ โคตรสวยนะ โอ้โห ล้อก็สวยนะ กบตัวเนี้ยนะ สีขาวเบอร์ห้าสิบแปดนะ ใครไปงานมอเตอร์โชว์อย่าลืม จัดคันนี้ด้วย กบคันนี้นะ โอ้ นะ มีอะไรอีกรอบเนี้ยนะ เฮ้อ นอกจากกบเบอร์ห้าสิบแปดคันนี้แล้วนะ โอ้โห ไทคาน ไทคานลาย Variant นะ โอ้โห Variant เบอร์ห้า สีเขียวนะ ลายเดียวกันกับ กบ กบอะไรอ่ะ กบพารากอนนะ <laughs> จำได้ไหมนะ ลายเดียวกันเลยนะ ลายสีเขียวเนี่ย นะ รอบนี้เป็นไทคานรถไฟฟ้า เปิดฝากระโปรงได้ซะด้วยนะ เปิดประตูได้อีกนะ โอ้โห คันนี้รู้สึกจะเท่าไหร่ทุกคน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ใช่ไหมเออ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เนอะ เนี่ย โอ้ ไทคานคันนี้นะ แจ่มคันนี้ก็ต้องจัดอีกแหละนะ โอ้โห กี่บาทแล้วเนี่ย เตรียมตังค์ไปให้พอนะ เออ มีคันไหนอีก ฟึบ โอ้ย บิวยัวคาช็อปก็ไปเปิด นะ คันเด็ดรอบนี้คืออะไรทุกคน เต่าลายไฟเนี่ยทุกคน นี่นะ เต่าลายไฟ Volkswagen Beetle คันสีดำ ลายไฟนี่เด็ดเลยนะ เออ นะ จะมีล้อลายไหนบ้างพี่กิตไม่แน่ใจนะ แต่เห็นที่เขาได้กันไปก็ เป็นล้อเรืองแสงนะครับทุกคน อ่ะ มาดูกันว่าคันต่อไปจะเป็นอะไรนะชืดโอ้โห เนี่ยนะ รถที่ระลึกงานมอเตอร์โชว์นะ รอบก่อนเนี่ยเป็นเบนซ์ใช่ไหมทุกคน เบนซ์สีเขียวเนี่ยเห็นไหม เบนซ์สีเขียวแล้วก็ปีถัดมานี่ก็เป็นนิสสัน จี ที อาร์ Nismo คันสีขาวนะ แล้วก็ ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นคันนี้ครับทุกคนครับ โอ้โห Land Rover Defender เก้าสิบ ครับ คันสีเขียวคันนี้โอ้โห ยังแจ่มนะครับ
อ่ะ คันต่อไปมีอะไรมาโชว์เด็ดอีกสำหรับรถเหล็กมาจอเร็ตนะ อึ๊บ โอ้โห อันนี้เด็ดสุดเลยทุกคน นะ เปิดตัว Isuzu D-Max โอ้โห นะ เปิดจองด้วย สั่งจองด้วยเนี่ย เนี่ยมาดูเขาบอกว่าอะไร ร่วมเป็นเจ้าของ Isuzu D-Max ก่อนใครในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสอง นะ เพียงเซตเนี้ย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเราได้รถสามคันพร้อมกับเสื้อยืดทุกคน โอ้ย รถแต่ละคันเนี่ยมาดูขอซูมดูใกล้ๆหน่อยนะ ยังไม่เห็นนี่ Isuzu D-Max นะ คันสีดำ โอ้โห ดูนี่ พอดูใกล้ๆแล้วรู้สึกเหมือนจะเป็นล้อยางนะครับทุกคน โอ้ นี่ล้อยางอะแบบนี้ครับ
นะ นี่คันสีขาวล่ะเนี่ยดูล้อเลย ดูทรงแล้วตัวเนี้ยเป็นล้อยางครับทุกคนเนี่ย โอ้นะคันสีขาวนี่โคตรเท่เลยนะ เออนะ นี่นี่แล้วก็ คันสีน้ำเงินโคตรแจ่มโอ้ย นะโอ้จำนวนจำกัดนะเขาบอกเนี่ย pre-order เนี่ยเขาบอกว่า ชุด Isuzu D-Max Series พร้อมเสื้อยืดสุดคูลจากแบรนด์ Racewear นะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทยังไม่รวมค่าจัดส่งนะเห็นเพื่อนสมาชิกไปจองก็มีค่าจัดส่งอีกสักเจ็ดสิบบาทนะครับก็เห็นบอกว่ารับรถ พร้อมเสื้อรับชุดนี้นะประมาณเดือนพฤษภาคมนะก็รีบไปจองกันได้นะเออใครไม่สะดวกไปงานมอเตอร์โชว์เห็นแอดมินของซิมบ้าเขาก็บอกว่า inbox ไปจองได้ครับทุกคนครับเออนะอ่ะมีอะไรอีกอ๋อนี่ไงนะเซตที่วางในงานนะนี่เอาไปวางในงานให้ชมแพ็คก็จะเป็นแพ็คดำๆแบบนี้ครับแพ็คดำแล้วก็มีโลโก้มาจอเร็ตแล้วก็ นี่ครับแบรนด์อีซูซุนะแบบนี้ครับทุกคน โอ้โหใครเป็นไปงานนะมอเตอร์โชว์แวะไปยนโฉมมันก่อนได้นะก่อนที่จะสั่งจองนะครับเซตเนี่ยแจ่มสำหรับรถที่ขายคันเป็นแพ็คเดียวๆน่าจะวางเซเว่นเร็วๆนี้แหละนะทุกคนเออนะครับใครอดใจไม่ไหวก็จองพร้อมเสื้อไปก่อนนะเออแฟนอีซูซุนะจองไปเลยครับทุกคนครับนะนอกจากนี้เขาก็มีกิจกรรมของซิมบ้าเขาก็ประกวด แคปชั่นโดนใจกับคิตตี้หลุยนะก็ลุ้นลุ้นรับของรางวัลจากคิตตี้หลุย ก็ประมาณวันที่ที่ยี่สิบเจ็ดประมาณบ่ายสองนะคิตตี้หลุยก็น่าจะมาใช่ไหม พี่กิตไม่แน่ใจนะ <laughs> นะเออนะครับอ่ะแล้วก็มีแข่งรางด้วยนะ แข่งรถเหล็กมีรางยาวด้วยมีรถเหล็กมีแข่งรางด้วย นะครับทุกคนโอ้โหนี่แหละครับนะงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่สี่สิบสามนะทางซิมบ้าทอยหรือว่ามาจอเร็ตเขาขนของดีๆไปเพียบเลยนะเออส่วนพี่กิตถามว่า จะไปไหม คำตอบของพี่กิตคือ แล้วเจอกันครับอืมนะ แล้วเจอกันครับนะโอเค ก็แล้วเจอกันครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่อง C two Kun ด้วยครับ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนแล้วเจอกันในงานมอเตอร์โชว์ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ด สวัสดีครับ